Kuv giờ nhớ rồi này số lên số tụ đi giờวันที่นอถอนในป้าเนี่ยจะกูเทียนู่นนอกูจะกระเปียตัวไหนเป้ลีใจไปลำลงเกนะ
thảo phê chạy sự tông đời phê thì lệ tiệt lý cha nó tỏ chế cơn hình nó nó phê hai đời ta có giờ tiệt tàu bay tỏ thì bây giờ có giờ tiệt chỉ nên từ giờ này
ตุ๊ตุ๊จิงสือนะไอเตียนี่ไปเจตอเหล่าแต่ชินในนุ่งอยู่จึงไม่แหงในจุควรยังโอเกนดาวในจุโตเชกันดาวยังขอยองที่ขอยอ
phê thì lệ tiệtกูที่นิวชิมได้จีจีเตียก็ใช้หนังตัวรอเลยสิตี ตุ๊ตุ๊จิงสือที่เลยเตียน้อยตุกูตุเลสตงถอถึงก็มอได้จีสตเกป้าหูกูเตาจะเล่นได้เพลงกันที่รอน้อยอ่ะเพลที่เลยเตียยบลิจาก็จูหูก็จะก็ตีเทียก็นี่ก็จี
ไหนให้เตียกูชินจะการจะเบอร์ตาเลยยันแต่เพที่เลยเตียตันทนุ่งเตียนก็จวนจะกูตุเบอร์ซิเนาะไหนให้เตียกูสาเตียก็อยู่จุงเชียขอกุญจสก็ตัวเลสตงเพให้เตียใช้ตาเตียกูจูเตาจะก็เนาะกูเทก็เลยเตียส่งการโลเจกูเนาะนี่นอเลยเตียก็อยู่ตัวใช้อยู่จุดที่หนึ่งเดาจีจงจงลีไหนให้เตียกูจีตัวตัวหนึ่งได้หูเพที่เลยรัวที่ให้เตียก็ให้ดาฝืนจัวได้จีลีก็ แต่是ก็กูอยากเตียมาเป็นสื่อกันเกาหลีเทียเพให้เตียตอมันจีไหนตีลอเพที่เลยเตียก็มันคนเนี่ยนอนเดียเชจะก็จะกำมุเจกูจะป้าก็ตอนนี้นอนซื้อแต่ชีอีคอกูใหญ่ด้วยก็วันนี้ก็อย่าไป ก็อย่าจูไปแต่กูไปก็ตาลีจีเจ้าด้าเทียชดที่ตะการอละกูมาลีที่ตะการมูไหนที่เลยใจรอใช้เทียไหนที่เลยเตียเดี๋ยวได้น้องมันเชียเตชอเล่ดอเดี๋ยวได้น้องใช้ตาเตียเนี่ยนะ
เพที่รัวที่ไอเตียหาจียอละมอก็ไหนเขาปอนนี่สิละ
ไหนให้เตียใช้ตาเตียเท่าที่อยู่ของอยู่จุดตอชินึงแล้วเหรอเพให้เตียก็น้องกูอยากแต่จุมัวไล่ลีเทียที่ตามูละ nhớ lên nó nọ này cứ giờ tiền là thọ nhiênแต่ไหนจีไหนจีเทเลเตียก็สตอได้ชีกุมาลียก็มินชายไหนก็giờตีเจียมัวซื้อไหนจีเทเลเตาเท่าเนี่ยตอนไหนที่ให้เตียปตจามินชายไหนก็giờตีเจียมัวดไหนจีที่ไหนจีเทเลเตาเท่าดูลูฮาลุนากระเป๋าเทียมมบีตีชีตอนไหนที่ให้เตียตาลีนอนเลยไหนก็giờตีชิตอมูเทียไหนจีเทเลตีตินเจียนแต่ชิมนึงเลยไหนจีเทเลเท่านั้นลงเตาเราเมื่อตอนไหนที่ให้เตียชอบเคแล้วก็เนี่ยเทียก็ตุที่เราให้เตียกูใจเงียบเอานั้นลงเตานั่นแน่ไหนให้เตียกูไปเลยนะอย่าลืมแต่ไหนตัวจนแต่เนาะก็อย่าแต่ปอเชื่อกับจงกันก่อนไหนที่เลยเตียจนแต่เนาะจีเตียรอกันซื้อกูอย่าเตียจึงพอชีเทีย ไหนกูอย่าเตียตัวใช้ใช้แต่เนาะที่ให้เตียกูสตาร์เชนแต่เนาะตัวปเนี่ยเนาะที่เลยเราเนาะให้เตียก็รู้เจมันเองเราละจ้าไหนให้เตียจีมัวแต่ชีกูสตาร์ซื้อชีโยใส่กระเตมุเกกูอย่าเตียชาเท่าไหร่ตัวปเนี่ยเนาะที่ให้น้องตัวจีให้เตียสตาไอ้ปุ่มเนี่ยมาไหนให้เตียกูเป้าให้เตียอยู่อยู่อุ่นนอนอยู่จุ่มเนี่ยซื้อตัวปเนี่ยเนาะกูอย่าเตียลงเชื่อกันเก่าที่ให้เตียจงเฮงโอ้โหก็เนี่ยจะเป็นลูกเช่นแต่เนาะไหนที่เลยเท่าเนี่ยเราเทียอยู่มาตอนนี้ตัวปเนี่ยเนาะปอก็อย่าเตียจีเจ้าเชียเด้อเทียอะไรเตียจีเตียก็เบื่อจ้ะเนี่ยเลยเนาะเสียอยู่เตียอยู่เตาไหนเตียจีเจ้าละอยู่จุชินดาวบริจ้ะอ๋อตัวนี้เจเราเนาะก็อย่าเตียปอเทียที่เลยเราให้ตอนนี้ให้เตียไม่ใช่ก็ตัวเขาตัวรอกูมาเจ้าก็ไปเจจะนี่เดาตัวปเนี่ยมาเช่เนาะที่เตียตอนนี้ถ้าเช่เจียแต่เนื้อมือไปเราจะตัวนี้แต่เราที่เตียถูกกูไปเจก็มาไปซักก้อนไอ้ให้เตียกูสตาร์เช่แต่นอนไอ้กูอย่าเตียจีไป Thiab tam sim ntawd tus niam tais laus kuj yog tias pom daim ntawv nyob ntawm Nas Ej lub tsho thiab sau hais tias lub tsev nyob qhov twg thiab Nas Ej niam kuj yog tias sau rau ntawm Nas Ej lub tsho tseg yom, ntshai tsam ib pliag Nas Ej khiav dua thiab muaj neeg pom thiaj li paub xa Nas Ej los. Nws kuj yog tias rub kom Nas Ej pais, Nas Ej tsis kam pais. Tam sim ntawd thiaj li thawb raug tus pog laus ntawm no ntog, Nas Ej thiaj li tau los tsa thiab. Tas ntawd ob tug niam txiv no thiaj li coj Nas Ej pes xa rau Nas Ej niam thiab Nas Ej txiv nkawd yom. Los txog Nas Ej niam kuj yog tias pais khawm Nas Ej thiab coj Nas Ej los, Nas Ej thiaj li hais tias tso kuv, kuv thiaj hais tias kuv tsis ua li cas, kuv muab zog txaus. Nas Ej niam thiaj li tias zoo lawm uas qhov koj rov qab los. Thiab los ua tsaug ob tug niam txiv laus no thiaj hais tias puas yog hais tias kuv sau daim ntawv tseg rau ntawd neb thiaj li pom, neb thiaj li paub, neb thiaj paub xa los rau kuv. Nas Ej niam thiaj li tias zoo siab heev ua tsaug ntau ntau. Tus yawm txiv laus thiaj li hais tias nej yuav tsum saib xyuas nws zoo zoo, tus me ntxhais ntawm no lub hlwb tsis tshua zoo thiab nws xiam hlwb, yog li ntawd nej yuav tsum saib xyuas nws kom zoo tshaj plaws. Nas Ej tus tij laug hnov li no kuj yog tias luag nrov thiab zoo siab kawg nkaus thiab hais tias yog lawm, nws yog ib tug neeg ruam thiab xiam hlwb, hlwb tsis zoo, hlwb qauj. Nas Ej niam thiaj li hais tias nej hais li cas no, kuv tus ntxhais tsis tau ruam tsis tau hlwb qauj yam li nej hais ntawm nej na. Tus niam tais laus no thiaj los hais rau Nas Ej niam hais tias koj yuav tsum lees qhov tseeb thiab maj npaj tso nws pes kho, ua ntej yuav lig tshaj no. Nas Ej niam kuj yog hais tias haj yam npau taws thiab haj yam nthe nrov thiab hais tias yog vim li cas kuv thiaj coj pes kho, kuv tus ntxhais tsis tau ua li cas, kuv tus ntxhais tsis tau vwm yam li nej hais na. Thiab Nas Ej txiv kuj yog hais tias coj ob tug niam txiv laus no tawm pais lawm yom. Tam sim ntawd Nas Ej tus tij laug kuj yog hais tias zoo siab thiab luag nrov tshaj plaws ua qhov niam txiv laus ntawd hais tias Nas Ej ruam. Tam sim no Nas Ej niam kuj yog tias los saib Nas Ej txhuam hniav, Nas Ej txhuam tas, Nas Ej kuj yog tias nqos pes, Nas Ej niam thiaj li ceeb thiab hais tias me ntxhais, ntawm koj noj tsis tau nqos tsis tau na. Nas Ej hais tias los. Nas Ej niam thiaj los so thiab hais tias tsis yog tias niam tus me ntxhais ruam tiag tiag ib yam li lawv hais pem los cas. Nas Ej thiaj hais rau nruab siab hais tias ruam tau li cas, kuv pom xeeb yog tus coj nyob rau saum hnub qub phij cij diam. Nas Ej niam thiaj li hais tias li no niam tus me ntxhais yuav pes tsev kawm ntawv tau li cas? Nas Ej thiaj li hais tias kuv tsis mus, kuv tsis mus kawm ntawv. Lub sij hawm no Lin Kuv Zws kuj yog tias tshawb fawb thiab nrhiav cov tib neeg txawv ntiaj teb thiab tab tom caum ob tug neeg txawv ntiaj teb ntawm no, thiaj li tuaj pom ob tug neeg txawv ntiaj teb ntawm no thiab tab tom yuav ntes nkawd. Yog Lin Kuv Zws hais tias no yog qhov kuv tshawb fawb thiab nrhiav los rhuav tshem nej cov hwj huaj neeg txawv ntiaj teb ntawm nej tau ob lub xyoos no lawm. Tus txiv neej no thiaj li dhia los thiab hais tias kom tus poj niam ntawd khiav mus, kav tsij khiav mus. Yog li ntawd tus poj niam no thiaj khiav mus thiab tus txiv neej no kuj yog tias raug ntes lawm thiab yom. Nas Ej niam thiab Nas Ej txiv nkawd pais hauj lwm los kuj yog tias tsis pom Nas Ej lawm. Nas Ej txiv thiaj li cem thiab hais tias yog vim li cas hais kuv koj saib xyuas thiab koj thiaj saib tsis taus. Nas Ej niam thiaj hais tias mam li hu rau Theem Theem saib puas pom. Nas Ej niam kuj yog tias hu pes noog Theem Theem, Theem Theem thiaj li hais tias tsis pom tuaj ntawm Theem Theem thiab tsis hnov hu rau Theem Theem. Nyob li Nas Ej tuaj nyob qhov no, Nas Ej kuj xav rau nruab siab hais tias yog vim li cas Archaeops koj thiaj li tsa kuv los lub sij hawm tam sim no, twb tsis pom hais tias yuav muaj ib qho hwj huaj los yog technology yuav xa xov mus rau cov tib neeg nyob saum hnub qub phij cij li. Tsis yog hais tias koj hnov qab lo lus cog tas li los cas Archaeops koj thiaj li tsa kuv los rau lub sij hawm tam sim no. Kuv pw tsaug zog mus tau ob puas lab xyoo es tsa kuv los saib lub ntiaj teb zoo li no xwb los cas. Lub ntiaj teb uas tsis muaj kev cia siab. Tam sim ntawd Nas Ej lub xov tooj nrov, Nas Ej thiaj li txais xws li yog tus poj niam tub ceev xwm hu rau Nas Ej thiab nug hais tias puas paub lub yim xyoo, Nas Ej hais tias paub kawg. Tus poj niam no thiaj li hais tias tos li xub tas los no koj thiaj li nco tsis tau koj niam koj txiv lub npe, vim hais tias koj tsis muaj niam muaj txiv xws li Nas Ej tus tij laug dag hais tias nws niam nws txiv tuag tas lawm, tsuas yog tshuav nkawd ob nus muag xwb. Nas Ej tus tij laug thiaj hais tias twb yog hais tias kuv tus muam lub hlwb tsis tshua zoo, nws tsuas paub pais xwb tsis paub rov qab. Muaj tib neeg los ze kuv tus muam kuv pais pab lawv thiaj muab kuv ntaus thiab kuv tus muam thiaj tau khiav tuaj lawm xwb. Tus poj niam no thiaj li hais tias yav no tod txhob ua li qub lawm, koj tus muam thiaj li tsis tu siab rau koj.
Neb peb chế tau lawm. Lúc sau nó nãy cô giờ tập bỏ tụi bên nó chỉ khom nãy thì đây thì cô chỉ lúc khom nó có bột tao tụi bên thì anh nãy thì thì lúc khom nó chưa chỉ hậu cháu liệu nó xứ nãy tụi thì là hỏi thì tối chế đi mua này mua mà đi bài chỉ tao chế là tao cái lúc sau chế nãy chỉ cô giờ tiền bữa nãy thì là sắp lưu bảy thì thì hay thì giờ bị cha có thể đạt rồi lại thì cái chúng mình nếu gì tôi dù rõ dù mà có lo lo chỉ học cũ là cha giờ bị cha có thể bên đòn hành sinh đầu thì có chuyện đài thì khó có trong có giờ có thì thái có tôi mua xí nãy nè thì trong đi cha mẹ tôi mua của sai sao nãy tôi thì là thì có chuyện của nè chỉ thao tôi tôi cũ nãy chỉ thì thì chỉ muốn buộc có tôi cái xe nãy tôi thì là thì buộc kia buộc kia có tôi kia có thể tệ nãy chỉ thì có bộ sát số của lúc chơi mua thì chỉ bao thì luyện nu có giờ đã chỉ một môn gì thì nãy thì để thì nuôi giờ chỉ tao của tuần gì là lúc chơi nó nó mò đó mua chơi bự thì cũng hỏi thì chỉ mua khom xí thì giờ nênกูchỉ taoไปเขาตื้อ nung nó hút cho xe cần gạo giờ nên gạo chi ông xã sen xiên cái cần gạo giờ có cha ông xã nè sĩ sĩ hở sĩ thả giờ bao là thì thì bê vi cho ra mòn nó giờ tiền trên để sang nó giờ nó chỉ tàu giờ đó giờ móc la giờ nên đó nè chỉ tàu nó chỉ thì giờ tiền nè chỉ nó cũng nó ổn định là
Nãy thì nó nó hay tiệt khom nhau họ tư nãy thì là họ tiệt tính mình không nói chỉ tao ta
giờ thì có nè thì của chính cái sĩ giờ là ý chỉ nó mua tiền giờ thì có chừng là tha của cha nó thì của giờ sĩ tha ít bùa gì có có tua cái đó của sĩ tệ có bốn nó
nãy hay tiệt
của nó hay tiệt khom nhau họ tư nãy thì lão có giờ tiền sợ lo thì hay tiệt cũng nó chỉ có cái bây giờ giờ nó có cá thì một bình sử hay lúc có đâu cú lo sai cú lúc còn giao rong ngã có lúc tao học cho cá mùแต่ฉันเดินเนี่ยก็จะเตรียมเบาแต่กันเกาเทียสาใจตลอดวันนี้ที่เราวันนึงไหนตัวที่เราที่เตียก็จีนกูให้ก็เราจะงานก็รู้ตาเขาเตยตัวข้ามูนะฮะเตยมูแต่ชินอรู้ใช่เดินไหนก็จะเตรียมเบาแต่กันเกาไหนที่ดูป่องที่นอนดาวไหนที่เราที่จอมัวหมดเลย
ตอนเดินไหนที่ลวนไหนที่เราจะหลบปอตอนไหนที่เราชาเทียแต่ฉันเดินไหนก็จะเตรียมปอจะคอมแต่นอไหนที่เราไปใช้เทียที่เราต้องการลูกคอมน้องเตยรอเลย
Nhớ cho lúc sau nó tiếp liệt sư cứ giờ tiền mà này hỗ trợ lúc sườn lúc sườn thì tao chỉ thiết loใจที่ให้เตียยวิจาจะมาตามบอกนี่
เนี่ยคนจะแค่ชี้ซื้อจียละจ้ะลู่อยู่เฉินก็อยู่แต่สาชิตาลีให้เตียในจมตริจาเทนี่ที่เจ้าในจอนตอนนี้ชาเทียในตัวหมวดอยู่ชั่วโมงจมเดอ
ไหนเนี่ยก็giờ tiền gà lo này chả thì hay nông hay tiền mình xài giờ bị chaเนี่ยเขาเขาตื้อให้ใครเราเนี่ยชอไหนให้เตียก็chỉ saoเขาตื้อไหนเนี่ยให้เตียmình xài giờ thì có chỉ xài có cóเนี่ยที่ก็chỉ chia nhau ok út thời chế muốn nhau lưu khó là taoไหนให้เตียก็ที่หนึ่งเยอะเจนเองอยู่จุดnhau okที่ลียอไหนเนี่ยให้เตียmình xàiก็อยู่ตัวเองเอาจริงจริงชอบแล้วเนี่ยเจ้าเชียขอว่าก็เนี่ยอยู่ก็chỉ chia nó vì tiền chơi có có một gì thôi tê thiệt có có tao luôn nên rồi là bên đây thì một tổ sơ có sư ta chỉ giờ tiệt có nhân nó chỉ cái chia
ไหนให้เตียเจ้าตลอดขอว่ากูchỉ cái chia chỉให้เตียวีก็เลยอย่าวีเจเองchỉ cái chia nó vìให้เตียก็กูทุกแข่งซื้ออย่าเล่นเด้อทอก็ไต่มูปุยเตาไหนเนี่ยก็อย่าแต่กว่าเทียฉีเทียเบากันเกาเทียเทียเลยเตาเต่ารออะไรอ่ะย้อนเลยไหนก็อย่าแต่เราชี้คอมก็คอมมาชี้อ่ะไหนก็อย่าให้เตียอย่าบริจาเตียจะให้เตียอยู่ชี้คอมบริจาลอยยิ่งสะสมจิตตามมันจอที่หนึ่งใจเดียเตและอย่าลืมนุ่นเตเลยย้อนเลยถึงถึงก็อย่าแต่ต้นแต่โมโมที่ให้ต้องโมโมให้เตียโมโมก็บอกว่าให้เตียก็โมโมบริจาแหละ
ว่าตอนนี้เขาเจนเนี่ยนุ่งปื้อซื้อ
ย้อนเลยเป้อยู่ต่อไปเขียวตุ๊ดจอตีชาตีนาก็อย่าเตียกูจิซามูลีโมโมนอนเลยเดที่ลีตีแล้วที่ให้เตียกูซามู
Kuv xav kawm tub rog. Thì thỉnh nói đến thế là sợ lo thế hay tia mò mò có dùng dùng mua chuẩn thiên nó mò chứ xin cho cá lại có yếu bao tao đi cha hay tia cởi tú trò giờ đã chi nãy hay tia cái cởi tú trò giờ kia xì đa do chân gà ba bờ tú trò xử lý cũng cho nên hiện thỉnh thỉnh hay tia hô mò mò có bộ bao hay tia rồi nó giờ thất thất rồi nó có hay tia có sẽ cởi tú trò nhớ cho ta nó cho tú cởi số lên số tu có giờ hay tia ba tôi cởi tú trò tu chỉ này nó thế là hay tia của giờ tôi là cho khiến số lên số tu cứ sai thế này số lên số tu giờ trời lấy này luôn luôn họ lùi rồi nó có tia nãy hay tiệt tu trời cho khó qua được còn hỏi tiệt giờ của tu khen sắp lại nhau luôn tiệt tên nó phê là cô giờ tiệt tôi小tôi phò nó phê thế là hay tiệt sư hư giờ tiệt của tôi ta là vô lý cha sư hư thế là hay tiệt cứ chủ sĩ có lúc chủ gìแต่ฉันได้phê cô tiệt sáng một tuần này thế là hay tiệt khiên thì con có được phò được cú sở lý cha là có những sựตัวก็บอกให้เตียถ้าผ่อนตัวก็นึถีมุจอมบริจาก็ใจตัวนึล้อไหนกูอยากแต่จุกวันเจสเพเอเทียที่เตาลัวพออย่าเจ๋งกันเกาว่าเราเพเจ๋งลอกันเกาเทียที่เราเตาเฉยเลยไหนตัวตันเดเทเฉยเราจวดพอเราเอเพที่ไรเตียตัวล้วนตำบอลิก็ยิ่งจีเจ้าเลยอ๋อสายเตียเจ้าล้อเจ้ามาลีลขาตานเดซื้อที่เราเหย่งคะแนนเช่นเลยตัวเตาเชียที่ล่อชอบเลยเหย่งเราจะเพเอที่ไรเตียอีไฮลานยีจะเจ้าเต็มก็เยอะเตียจะเลยเสด็จบัวเตฉีซ่านหนึ่งกับอเต็มทาลูเอิญกับแปเต็มทิ้งทิ้งเกาหยีเต็มหลี่ฟานส่วนเต็มซื้อลิตัวจีเจ้าลงมาซื้อเลยหลี่ฟานก็เยอะเตียเจ้ามัวที่ฉีกกันเกา <laughs> ตานเดที่ไรเตียโมโมอีปัวเต็มกูยอยติวเราที่หนึ่งยงเทียเฉดเจนไหนที่ไอเตียตอนตอนบอกนี่เดินล้อจีจงเจลีใช้เต้าไอเตียตัวเจ้าเก่าชัวลุมจื้อตานได้หลีฟานที่ลีชาเตที่ไอเตียซื้อโยเวลิจากกูที่นิวที่เกิดรู้เจเกิดว่าจาในตัวอีปัวเดียกูเขาเต้าส่วนซื้อที่หนึ่งกูยอยเตียนเจียรอรอที่ลัวหลีฟานซื้อที่เลเตียนเจียตลอดในสุริสุตูเพที่น้องสุจีไอเตียซื้อจียอยแต่ก็ใช้อยู่เกเลยล้อกูเทียกูจีอีเฉียวตัวพอตลีกูจริงๆไอเตียกูยชื่อตัวปะเนี่ยดอดีจงเลยนื้อซื้อเทเลเตเฮเตียก็จิตเชียขอวัวก็จียังนี่ล้อจีหจีนิ่งยาลีให้ตันเดเทเลตีมันนไหนเฮเตียก็ไปเขียวตัวพอนลิตุลอไหนเทเลจอตาเฮาที่ให้เราด้วยเชียเฮเตียยอดสอนฮกพิจิกจีซีจพอดอดีลีนอnhớ trong mò nọ giờ chúng mới từ bây giờ mò giờ lên đó chỉ san thì cho chân tới nó là trâu xuân lên số tụ thọ sẽ đi từ giờ từ bây giờ mò lại thọ tàn đời thỉnh thỉnh cũng giờ từ tụ thọ trâu giờ bây giờ mò thỉnh thỉnh cũng giờ từ chơi cần gào lì phàn thì là danh đến đời thiên cao một này hay tiệt có giờ tao bây giờ mò thỉnh thỉnh này giờ phong dư trong chỉ lo giờ lên đời có giờ tao bây giờ thiên thỉnh thỉnh này thì đi hay tiệt chỉ mua tiếng miệng nhỏ lên đời cũ thỉnh thỉnh thì là hay tiệt mất được cũ của mà đi bây giờ chỉ san thì đi hay tiệt nếu đi lênใจอยู่มูเลยใช้เต้าให้เตียนุสามูก็chỉ thà chơi nhỏ lên mà nó phê của trò rong mò thia phê thì tua nó thia bỏ này thia phê thì nó hay tiệt bây giờ thì cái này có gì cho có một xíu tôi bỏ này hay tiệt ừ chỉ à ít rồi là chỉ mua nó này hay tiệt chỉ mua giờ cái này có gì tu trò này hay tiệt chỉ à phê hay chuẩn gì hay tiệt sai tao hay tiệt có bộ cái giờ thia có cho cái ti cũng mua tua tu trò này hay tiệt chỉ mua phê nó chuẩn gì hay tiệt giờ lên đó có tu bỏ là cho rồi lại này hay tiệt thay rồi thay rồi nó lo
Giờ lên tới thầu có trả phò là có xả lý trả sư nãy thì li tê hay tiệt nữ si tê hên phê thì li lùa thì hay tiệt có xả hay tiệt khó có tôi trò này giờ bên sư nó lo nãy nói anh nãy thì li sợ lo thì hay tiệt kế một bên sư do số giả nhân đại lúc chế số giả ở tao sử sử yo chủ mua kế mua lo trả lời yêu cầm nó yo chủ mua cho cho xa phèn bùa là do percent xử lý do yêu lúc bên sư thì là lì chú ý phê hay tiệt cho cho xa cho cho xa nó lo giờ hay tiệt có mua cho cho xa phèn bùa chỉ của hai chủ mua ít bùa phèn bùa là lệ nãy cô chỉ tê thiệt thì là nó mi là tại sao phê cô giờ tiệt nó chế mi chữ phê cô chơi pla cần gạo phê thì là ô chú nông thì tiệt hey phải có lý mi của nó thiệt nãy thì li hay tiệt có ta tỏ chỉ của nó lo phê hay tiệt chỉ cho hai đó chỉ đào cái chữ phải là cho của nó tại sao nó nãy tê tiệt con đã tôi hay luôn đào phê hay tiệt có thiệt thiệt là chính mi nó tại sao đào nãy mày phê cô giờ tiệt vào đầuพื้นเฮา เพที่เลยเตียแต่ชินอก็ถูกรอมออย่าเล่นแต่ก็อยู่จุ่มไม่ได้เชียเทียไหนที่น้องเพให้เตียรู้ชื่อให้เท่ารอกูต้องเข้าที่เหยียลูกก็บริจาคเพให้เตียนอกอ้านอไหนให้เตียนอละเพให้จนจีให้เตียก็จะตัวนี้ลิจาเตียเท่าสัญญาก็เหนียเท่ายนอกาก็นอกาดูลูเลยเทียไหนที่ให้ดองด้วยชื่อให้เตียกูจะจุบเป้ากับเตาซื้อให้เตียมอมอว่าได้จีตัวตัวเจ้าอย่าเท่ารอเทียเทลีจวนจีละไหนเทลีเสือเทียยงกามีเราเพเอ็นนอไหนเทลีเตียสันทกุนมีจียอลอแต่ชีก็อยู่สุดเปียกเคียจนแต่กูตุเข่งตัวกูต้มลองเพที่เลยเตียกูจะมันนุ่งโอยนก็ลิกูไหนให้เตียชินอเตียลออย่าเล่นแต่กูจะช่วยอีสเปยอย่าให้เตียก็ชินอกูยังไม่ได้จบปะเจไหนที่เลยชัวอีอ ตาตื่นชัวเป็นแต่เพกูอย่าเตียที่เราเจ๊งกาหมดละ เพให้เตียชีให้เตียกูสันนอแต่ชิมีในหูกูจะอยู่จุดตอนนอซิวิให้เตียกูสีไหนที่เลยเตียเคลียลอเพให้เตียย้อนเดี๋ยวก็นอลอ thầu tư giờ thì con gà lời của chế chủ yếu từ mua tiếng mình xứ chỉ hay tia nhớ khó tư có trời của cá ta li xứ chỉ nhớ tờ chế cờ là con nhà cũ giờ hay tia giờ bài khó tư là có chào cá giờ hay tia giờ chế mua khổng cú nhớ khó tư là có nhớ khó đỡ nãy hay tia tiếng mình mua li nó xứ lo giờ lên tận hôm nay là giờ tuần đây có chủ tôi nhớ còn đủ đế cú sắp lời nãy hay tia chừng mua được chuyện gì thia phê hay tia có nó cá thì tia rồi lo có bao nhiêu cá lại ổn hôn đời có bài sọc khó cha bắt tao thế có hay tia có nhiệt cú có lúc cú chỉ ta lên đời xứ cho phương gì nhau chỉ cần đời đu lụt lấy nó tan cho chỉ ta lên đời có chuyện là cú cá một tổ cú khó chơi lười thế bài khi hay tiền lúc cú cú cho phương gì cú tiền nó đu lụt thia giờ trời khó tranh là có cú cho cú chăm mua thì bông chơi mua thia có cú tao kiếm mua lại có bộ bao hơi tiền đi cho thua bỏ đi cha nãy hay tiền có xả lên đời nó lo có xả hay tiền cú giấy tụi này còn chơi thua bỏ lên đời nó lo giờ hay tiền có giấy tụi này ở mua đây xe mình gì để thảo vô chỉ trong nó thia tàn đời này cú giấy tiền tàu bông mi này phê tiền thì tiền chỉ cho nó nó lại để có thiên nữ chủ yếu tại nó xứ nó nói tao chỉ mua đây chỉ chuột chuột gì là phê có giờ tiền bao tài gần gạo thì hay tiền mò mò thuộc còn nhân chúng có cho lụt chia nhớ lý giờ liền của sự có giờ tiền tiền cho tiền hình giới tiền nó là chỉ cho có giờ hay tiền chỉ cho xa cần gạo đi nhớ trong hút chiến nó có giờ tiền cho tú cần sai cần nó tôi sẽ sành thiên để cho lo chế thì chân đông nó sẽ linh tiền tôi thiên do trời sắp lời thiết tôi yên nhớ rồi nó nhớ cho lúc xưa nó cũng cho phê thì phê có giờ tiền thiên trời cần gạo cho bao nhiêu nó có giờ tiền sẽ được từ phê luôn bê sư Thầu ở phía thì tànแต่กูอยู่แต่ตัดจะเด้งแหละปะเนี่ยที่ลังกาแถวต่อเทียนายเอ็กูอยู่แต่ตัวที่อ้ออยู่เทียอยู่ตัวที่อีกูอยู่แต่เทียม้วนเตแต่ชีจิกากูอยู่แต่ป้องละแต่ฉันนอนเอที่สาดาวด้วยเชื่อให้เตียจอเต้นเหี่ยวด้วยเต้หนน้องเก่ายุ่งยีเฮงจีพินจอตัวนึงอย่าลิกูเลยจะลินได้เดเป็นเนาะกูจะเราถ่ายสักน้องกูเดจาเลยเทียกูทอจะเราสาวลินอซี่เยอะเอเป็นมาลิมบาเชียใช้จอเด็บเล่าตันเต้ตัวน้องเชื่ออยู่ตรงนี้จ้าใช่ไหนปอยู่ยิ่งเพลิจ้าเทียอยู่ตรงนี้จ้าจนจีเลยตันเต้ตัวน้อยยอกูเจงให้เตได้หนังนะเยอะได้หนังตรงใช้เหงเยอะจะเน่เราเจ้ากูเทียติดตามกูกูเจงต่อให้เตียนี่เอาชีพิษวางจะวีเตกูได้ใช้ตาละกูป้าให้เตียได้หนังแล้วจงใช้บริจากูเที่ยวเราจอเราเปียได้ไปเฉยตมลองจะลินเดอถอยจะในสลิสุตูเนี่ยเจ้ากูใช้ได้เชื่อกูที่นะ